บ่ดูดุกดิกๆเลยบ่ เอา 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 มีตัวนี้ โอ้
โอ้
สามพี่น้อง
กุ้งก็หลาย
กุ้งอีก หยัง เอา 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 ติดหลายอยู่ บาด คือดีแฮงแท้ นั่น นั่น เป็นจังได เอา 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 อุ้ย ปลา สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้า ที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกคนทุกท่านครับผม
จ้า ทั้งที่อยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนำเนาะจ้า
ครับผม
มื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กพาลงมายามมุ้งที่ใส่ไว้เมื่อวานนี้เนาะ
ครับผม
ว่าสิหมานกุ้งบ่เนาะจ้า เฮากะเป้าหมายเฮาก็ว่าสิมีกุ้งหั้นละเนาะ แม่นครับ ใส่ข้ามคืนจ้ะ ไปลุ้นไปชมนำกันจ้า ว่าสิได้สิหมานบ่ สิได้กุ้งพอป่นพอก้อยบ่จ้า ไปกันเลยจ้า
ไปครับผม เอาครับผม หลังแรกแหกหมานครับผม ของเช้านี้ เป็นจังไดเนาะครับผม
ลุ้นกันเบิ่งสิมีหยังบ่จ้ะ เมื่อวานบ่ปานใดเนาะ
แม่น เมื่อวานนี่ก็บ่ปานใด
มันยังบ่
มาใส่รุ่นพี่น้องเพิ่นก็เลยบ่ถืกหลายปานใด
สิเป็นจังได
ยังบ่
ยังหลาย
ปู
ปลา
ปูกับปลา กุ้งมีบ่
กุ้งคือบ่เห็นล่ะ
โอ้
บ่เห็น
กุ้งบ่มีแล้ว มีแต่ปลาเนาะ
ปลากับปู
นึกว่าสิมีกุ้ง
แสดงว่าบ่มีกุ้ง
ปลาก็ตัวงามอยู่เด้ครับผม
ปลากับปู ปูกับปลา เนี่ย ปลาซิวเขาคือเก่าเนาะ โอ้ย หันบ่ต่อเมื่อวาน <laughs> ลังนี่
หลังนี้วานหมานปลาเลยเนาะ
แม่น หมานอยู่เมื่อวาน
มื้อนี้สิเป็นจังไดเนาะครับผม
คันบ่หมานก็คือเช้ายังวะ มีกุ้งอยู่ในละอาย
สันใบตองออกเนี่ยหลายแฮง
ตองหลายแฮง โอ้ย กุ้งหลายตัว
กุ้งหลายตัวอยู่ เอา มีกุ้งอยู่ครับบาด
มีกุ้งคืออยู่ มีกุ้งแม่มี ก็จะละเก็บใบตองก่อน อย่าหนีบฉันนะ อีกแล้วจ้ะ เห็นกะปูอ้าย
เห็นอยู่บ่ปู
เห็นกะปู กุ้งมาหาคือกัน
อิหยังวะ เอา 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 ดิ้นหลายอยู่ บาดนี้ โอ้
โอ้ หลังนี้มาตรฐาน
โอ้ ปูจักโต
ทั้งปลา
สี่โตครับผม ปูขน ปลากั้งก็มี
ครบได้หลังนี่
ครบ ครบ ครบ
ปูปลากุ้งโอนโตนเลยจ้ะ อ๋อ มีความตื่นเต้นขึ้นมาจักหน่อยหนึ่ง มันก็สิทั่วก้นติ๊กบ่อ้าย น้ำมาใส่ดินเปียก นี่จ้ะพี่น้อง สีคือๆ เนาะหลังนี่เนาะ
คืออยู่
สิทั่วก้นติ๊กเนาะหลังนี่จัก
โอ้ แต่ว่าปูของตัวบ่ใหญ่คือเนาะ ห้องตัวนั้นเนาะ ห้องตัวไปผู้ก่อน
ใช่ละ มองคือ โอ้ย หูน้อยหลายหลังนี่ ไปต่อจ้ะ
ตุ้นอีกหลังนี่ครับผม มีปูบ่เนาะหลัง
เหยื่อลอย
เหยื่อลอยบ่ คือเป็นสีนิ่งๆ แท้
สิมีกุ้งอยู่ อันนี้กุ้งอยู่อ่ะ
มีบ่
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
อาด กุ้งทั้งปลา
กุ้งกับปลาอ่ะ เอา
เอา ไข่อยู่ครับ
ปลาก็มีอยู่
ถือว่าได้ลุ้นครับผม ถือว่าสิเงียบกริบ
คนกะโดดดีแต่คนกะ
กลางนี่หาได้จะโดดด้วยคนสายโดด
กุ้ง กุ้งห้วย กุ้งห้วย กุ้งห้วยตัวแดงๆ แต่ตัวบ่ใหญ่แฮงเนาะ บ่กล้าปานใดเนาะ
ไปตำป่น
ห้วยอีก กับผักเม็ก
เนาะ
จ้ะ
คักพี่น้อง มีหยังบ่
ปูบ่อ้าย
แปดขาบ่ แม่นครับ แนมไปมันปูแล้วครับ โอ้ แต่ว่าน้ำเลิกแฮง มีจักโต เอ้า กุ้งก็มี ปลาก็มี ปูก็มี เอ้า ครบอีกแล้วครับ
โตนอันเห็น
ปูสองตัว โอ้ บ่ว่างเลยเนาะ นี่โครงไก่เนาะ
กุ้งก็มีตัวนี้อ้าย มันยอมปล่อยอยู่ ปล่อยแล้ว
โคกแน่ครับผม
หากินนำป่านำดงก็ฮกแน่ล่ะค่ะ
ปูสอง
ปูขนเนาะ นี่ ปูกุ้งตัวใหญ่แน่ตัวอ่ะ เป็นกุ้งก้ามดำ เพิ่นหนีบหม่องจ้ะ
เอา ครับผม เป่งแน่นอน มีแต่ปีนบ่
ไปของมาบ่ได้บ่
ไปได้อยู่ ไปยากนี่ ครับผม
ระวังมันเห็นเด้อ มันบ่ถึง
จังได๋
ไม่ <laughs> นึกว่าสิถึง มีหยังมาเนาะ
คือดีแฮงแท้ นั่น นั่น ปลากั้ง
โอ้
โอ้ ปลากั้งกับปู
ปลากั้งกับปู
ปูขนก็มีครับ
จ้ะ
พุ่น ถือว่าหมานอยู่ครับ ปูขนสองตัว
สองบ่อ้าย
สองแล้ว แม่นบ่
คิดว่าตัวหนึ่ง
สองอีหลี สองอีหลี สอง ตัวหนึ่ง นี่ตัวเดียวเพิ่นแล่นลงไปลงมา
เมื่อกี้เห็นตัวเดียวเด้ล่ะ ตาดีเห็นสอง
นั่นตัวเดียว
นี่ โอ้โห ปูเต็มโครงไก่เลยอ่ะ
ปูหินบ่
จักปูหยัง แต่ว่าปู
เต็มโครงไก่มีแต่ปูหินนะ หรือปูขนบ่ ปูตามบ่ อุ้ย ปูตาม
ก็มีเลยล่ะ
ปูตาม กุ้งก็มีครับ
สอง กุ้งก็หลายโตอยู่
โอ้ เอา หมานอยู่ ไข่ของหมู่บ้านอยู่ ไข่ปู
แต่ปูนั่นบ่ใหญ่ปานใด ยับย้ายมาใส่หม่องนี้พี่น้อง
ใช่อยู่เนาะ โอเค มองน้ำไหลนี่เป็นจังไดเนาะ มีอะไรไหม มาดูดูดิกๆเลยบ่ เอา มีตัวนี้ โอ้ย ปู ปูสามพี่น้อง กุ้งอีก นี่ครับผม
ปูกับสาม ปู ปูสามก็คือตัวใหญ่เนี่ยอยู่ได้หลังนี่
ปูตัวใหญ่เนาะ โอ้ เป็นวังหิน อันนี้ปูมันเป็นตัวนะครับ
น้ำไหล น้ำไหล ปูสาม
ปูอีกแล้ว
กับกุ้งนี่ กุ้ง เอาถุงยางมาอยู่เลยเนาะ
มีแต่ปูตามเนาะ
ปูขน
หลัง
หลังนี้ปูขน
ปูขน ปูตาม ปูภูเขา
เมื่อกี้ลงตุ่มเลยเนี่ย
ลงตุ่มเลยบ่
ลงสิ นึกว่าอยู่ไกลๆ อยู่ใกล้ๆ กันนี่เอง
ทางไหน
นั่นกะปู
เหมือนเดิม
ปูจ้ะพี่น้อง นั่นเห็นแต่กะปู
ปูสองครับผม
ปูกับกุ้ง
กับกุ้งกับปลาคือเก่า จ้ะ อย่างละเล็กละน้อย
กุ้งบ่หลาย ปูก็บ่หลาย แต่ก็ได้เทนะ
บรรยากาศดีเด้อครับมื้อนี้ เย็น
พอดี
พอดี
บ่หนาวเนาะ
แม่น
ไม่หนาวเกินไปค่ะ เย็นพอดี มีกุ้งก้ามแน่อยู่
นึกว่าเพิ่นสิบ่มีปูขนเนาะ
มี เพิ่นก็มี เมื่อวานก็มี เมื่อวานเขาก็ได้หาตัวอยู่ได้อ้ายปูขน
กลางคืนมา
กลางเว็นมี กลางคืนก็แฮงมี
ต้องมีเนาะ
จ้ะ
อยู่ไสละตุ่ม โอ้ จนจำตุ่มบ่ได้ น้ำเลิกครับแถวนี้
บ่เลิกปานใดดอก น้ำมันมืด อ้ายแนมบ่เห็นซื่อๆ มันห่ม
ท่วมตุ่มแล้ว อู้ หนาว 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 ยังมีหนาวอยู่ เออ บาดนี้
ปูเพียบ
ปูเพียบ แต่นี่เป็นปูหินนะครับ
ปูหิน
หลังนี่
จ้ะ บ่มีกุ้งเลยอ้าย
มีแล้วปูเข้าไป
แต่ปูหิน
ปูหิน
มีเครื่องอยู่ด้วย
โอ้
เป็นไรบ่ล่ะตะกร้อ
บืน บืน ฮึบ ปูหินครับ ปูดอง
ปาด เอาถุงยางมาอยู่แม่นบ่
เอามา
โอ้ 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 เก็บปูออก เพิ่นสนิทนั่นน่ะ
เก็บปูออกแล้วครับ
หยิบแน่นอิงติ่งนี่เนาะ
ต้นอีกหลังหนึ่งครับ ยกอันเทิงตุ่มเทิงอันกระติกมาฟังพี่กันได้ไหมกิ๊ก
จ้า
มีหยังบ่ล่ะ <laughs> เอา เอา โอ้ เอา
มีหยังหลาย บักหอย
หอย
เอา หอยกับข้าวตุ่ม
โอ้ หอยเชอรี่
หอยแล้วก็กุ้งปลาค่ะพี่น้อง
ปู ครบอีก อย่างละเล็กละน้อย สะสมกันไปครับ
หอยกระไตเขาเนาะ อันนี้ปู เอาปูออกแล้วก็จะเหลือแต่ปลากับกุ้งเนาะ
กุ้งพอได้ก้อยอยู่
ก็ได้แล้วเนาะ หลายเติบอยู่เด้ อันนี้ปนกันกับปลาไป อันนี้มีกุ้งก้าม
หอยเขาไปยังไงเนาะหอย
หอย
หอยเชอรี่
หอย
เมื่อวานหน่วยบ่ใหญ่เนาะว่าเมื่อ
จ้ะ
เก็บออก
เหยื่อเมื่อวาน อันนี้จะเอาหอยออกนำละอ้าย มันสิติ่งปลา นี่ หอยออกมาใส่กระปู
โอ้ กุ้งตัวงามเด้อครับ
จ้ะ ได้แล้ว
มาทางงาม
นี่ครับ หลังนี่ครับผม สิรออยู่พี้เด้อ
ฮะ
สิถ่ายอยู่พี้
จ้า บ่ให้ลงมานำดอก
นั่นเลยครับ
เมียมาเอง
<laughs> ผัวคือช้างเท้าหน้าอยู่ แต่ว่าเมียเป็นควาญช้างครับผม
โอ้
ปูบ่ เต็มที่เลยเนาะ ปูดอง
ปูขนกับอันกุ้งอ่ะ
ปูขนบ่
โอ้
ปูดองเด้อน่ะ
ปูหินกับอันนั้น กุ้ง
โอ้
อันนี้อยู่ ยังว่าปูเฮาคือถุงลง
บ่ มัดอยู่
มัดลงมา เทใส่กระติกก่อนเนาะ เฮาค่อย
เทใส่กระติกค่อยเก็บออก
จ้า มีแต่ตัวงาม ตัวใหญ่ ไซส์ดอง
หลังนี้อยากอยู่
โอ้โห
เลิกแน่ครับผม ทางลงยากแน่ สั้น ฝั่งห้วยสั้นครับผม
ไม่หันละอ้าย บ่ต้อง
อิหยังบ่
มีแต่กุ้งอ้าย
กุ้งเนาะ
กุ้งก้าม
โอ้ มีกุ้งอยู่ครับ
ดีอยู่ มีกุ้งอยู่
ถือว่าโอเค
จ้ะ เทไปเลยจ้ะ
เทไปเลย
แบบง่าย
กุ้งห้วยนี่ก็ส่ำกันกับกุ้งโดมแหละครับผม
ใบตอง ขี้เหนียวขี้ยกหลายค่ะ
เอาไว้เทิงพี้ละ ลงไปครับผม ฝั่งสั้น
เออ บ่เห็น
มีดอีกบ่ล่ะนี่
อู้
เอา เอา อู้ โอ้ย กุ้งบ่
กุ้งหลายอ้ายนะ
เออ
หนึ่ง
ทั้งกุ้งทั้งหอย
จ้ะ
หอยเข้าตุ่มคือกันเนาะ
ปูก็มี
ปูก็มีอีก เอาครับผม ขึ้นมาเบิ่งเทิงพี้ละ
ก็ว่าไปหอยเพิ่นก็กินหอยคือกัน
เนาะ
ดึง อย่าว่าจับซื่อๆ บ่ดึงเลย ขึ้นบ่ได้
หงายหลังลงเลยบ่
นี่กุ้งหลายเด้หลังนี่ กุ้งกับหอยจ้ะ
หลายๆ เมนูเกิดอีกแล้ว โอ้ ตัวกุ้งเนาะ
จ้ะ
นะครับผม
นี่สิเอาหอยกับปูออกจ้ะ จักหน่อย
หลังจ้ะ
เป็นหยัง
เซ่
เซ่บ่
เป็นหยังอยู่บ่อ้าย
โอ้ จังหวะนี้เด้อ มันครึมๆ มื้อหนึ่งน้ำครึม
เห็นอีปูอยู่ อุ้ย กุ้งก็มีอ้าย
กุ้งมีบ่
มี
นั่นๆ
คือหนัก โอ้ หนักมันกอไม้
โอ้ มันหนัก หนักกอไม้
กอไม้ มีกุ้งก้ามอยู่กับกะปู ปูหิน
ลงมาทางล่างๆ นี่ น้ำลึกๆ มีปูหินเนาะ
ปูหิน กุ้งออกนี่ เหลือบ่หลายกุ้งลัง
โอ้ โอ้
โอ้ย เสียดูเท่านี้
มันพื้นที่มันบ่เพียงที่ละ
สุด กินไส้สุดบ่
แม่ อันนี้เป็นเนื้อกุ้งเด้อจ้ะพี่น้อง ปูนี่เนาะ เออ เอาออกก่อน จ้ะ
อีกหลังจ้ะ แล้วก็นี่ขออนุญาตเอากระติกมาไว้อีกก่อน
เอาไปไว้พุ่นละกิ๊ก
สั่งไหลลงในน้ำ
ปูหินอีกแล้วนี่แม่กิ๊ก
มา
แนมเห็นอยู่ พูน
อุ้ย
แบบ
อ่อน
เต็มที่คือกัน โอ้ หลายหลาย กุ้งมีบ่
กุ้งก็มีอยู่ เป็นกุ้งฝอย
กุ้งก็มีอยู่ หันบ่หลาย แต่กะปูหลายกว่า
เพิ่นบ่กล้าเข้าเด้ กะปูเข้าก่อน
อีกอย่างหนึ่งจ้ะ มาใส่นะ
เหมือนเดิมบ่ ปูหิน
เห็นกุ้งอยู่
โอ้ มีกุ้งอยู่ อุ้ย กุ้งตัวงามเนาะ
ตัวงามหลายตัวอยู่เด้
นี่ครับผม กุ้งตัวงามเลยครับผม
จ้ะ อาหารเพิ่นนำ เก็บออกก่อน อาหารเพิ่น กุ้งก้ามเด้อ้าย
พอดีตำแจ่ว ตำน้ำพริก
ตัวกุ้ง
บ่ทันได้ไปใส่กุ้งโดมอยู่เนาะปีนี้เนาะ
ยัง ยัง
ยุบยิบยุบยิบอีหยัง คือจั่งตีงอยู่จอมมันยุบยิบยุบยิบอยู่ โอ้ ปูอีกแล้ว
ปูเฮ็ดตุ่มขาดได้หลังนี่ เมื่อวานนี่ได้ซ่อมจั่งได้ใส่
เป็นจั่งใด เอา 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 อุ้ย ปลาครับผม
ปลาบ่
ปลา ปลา
ปลา ปลากับกุ้ง กุ้งก้ามก็มี คืออยู่จ้ะ ว่านี่กะปูเฮ็ดขาดนะ <laughs> ฝั่งนี่แม่นหลังสุดท้ายบ่ล่ะ
บ่ บ่ทันแม่นดอกคือ
แม่นบ่ เมื่อวานเฮาย้ายขึ้นมาเด้ จักย้ายเบิดบ่เบิด จำบ่ได้เด้อพี่น้อง ต้องไปเบิ่งก่อน
คันแม่นก็ตัวนี้หลังสุดท้ายบ่
คันแม่นย้ายขึ้นมาเบิดเมื่อวานก็แม่นหลังนี้หลังสุดท้ายเด้อจ้ะ คันเหลือก็แปลว่าหลังนี้ยังมีอีกหลังหนึ่งเนาะ พากันย้ายตุ่มนะคะพี่น้อง เมื่อวานบ่ถืกหลายก็เลยย้าย เลยจำหม่องบ่ได้เนาะ ตัวตายออก ปลากระเดิดก็มี
พี่ครับ จั่งแม่นหลังสุดท้ายครับผม
เปียกแล้วบัดนี้
ว่าหันบ่แม่น
เลิกขนาด แต่พอกิ๊กบ่ยามหลังสุดท้าย
แม่กิ๊กลักของพ่อกิ๊กย่านล้ม ขาบ่ดี <laughs> เอาลุ้นกันครับ หลังสุดท้าย หนึ่งหันนึกว่ามันหลังสุดท้าย บ่แม่นครับ เหลือหลังนี่ครับ มีหยังอยู่บ่ อีหยังล่ะ
ตกใจว่าหันน่ะ มันหยัง มีทั้งปลาทั้ง โอ้ย ทั้งปูทั้งกุ้ง ปลาก็มีอยู่บ่หลาย กุ้งตัวใหญ่เด้ มันนะ กุ้งก้าม เนี่ยๆๆ เบิ่งดึง
มากระถาเอาอยู่ ดึงเอาอยู่
เอา หนึ่ง สอง สาม
เอา อื้อหือ จังได
มีอยู่ หลังสุดท้ายมีอยู่ มีปูกับกุ้ง กับปลาก็มีอยู่ พอได้เอิ้นว่าปลาอยู่
<laughs>
หนึ่งตัวพุ่นนะ
นี่นะครับ การหาอยู่หากินครับผม มีมื้อหมาน มื้อบ่หมานนะครับผม หมานหน่อย
คือว่าหมานอยู่
หมานอยู่ หางหมานบ่หลายปานใดเนาะ
จ้ะ
บางครั้งไปถืกวังเพิ่นบ่ทันใส่ก่อนก็พอได้อยู่ครับผม
โอ้ เขาเจ้าก็ใส่มองถิ่มไว้นำแน่เนาะ อันแถวนี้เนาะ เพราะว่า
แม่นครับ อ้าว สรุปก็ได้ยอดหมานกันอยู่พะลานหินใหญ่พุ้นครับผม
เก็บตุ่ม
อ้าวครับผม ได้เวลาพากลับบ้าน มาเบิ่งผลงานเลยครับผม เช้านี้มีหยังแหน่ครับผม
มื้อนี้หมานปู ทั้งปูขนปูหินเนาะ
แม่น
แต่ว่าหลักๆ ก็สิเป็นปูหินนั่นแหละจ้ะพี่น้อง หอยกับเขาด้วยจ้ะ หอยสองหน่วย หอยหยังไง หอยเชอรี่เนาะ
หอยเชอรี่
อยู่บ้านอีกหน่วยหนึ่งเอาไปเมื่อวานนี้
ปีนทางเมืองเลยเมื่อกี้ ปูขนเข้ามาทางนี้ นี่
มีทั้งปูขนและปูหินจ้ะ รวมกันเลยจ้ะพี่น้อง ถือว่าหมานหลายเติบอยู่ เป็นโลกว่าๆ อยู่ดอกจ้ะ
แม่นครับผม
ส่วนผลงานปลากับกุ้งเฮากะได้ก้อยอยู่จ้ะ กินบ่เบิดดอกจ้ะพี่น้อง ได้ก้อยได้ขั่วเนาะ
แม่นครับ
กุ้งตัวใหญ่ กุ้งก้ามตัวสวยอยู่จ้ะพี่น้อง ปลาก็ได้หมก ปลากั้งก็คือสิได้พอป่นอยู่จ้ะ กุ้งแล้วก็ตัวสวยๆ หลายตัวอยู่จ้ะ สดๆ โอ้ เอาบ่ขึ้น นี่จ้ะ เนาะ
นี่ครับ กุ้งก้ามเด้อครับผม
กุ้งห้วย กุ้งลำห้วยสิเป็นแบบนี้นะจ๊ะ เวลาขั่วเป็นสีเหลืองๆ เลยจ้ะ สีเหลืองส้มเนาะ สีสวยจ้ะพี่น้อง จ้า ผลงานคลิปมื้อนี้จะเป็นคลิปของวันที่ 16 เนาะจ้ะ 16 มกราคม 2568 จ้ะ แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กลงมายามหม่องที่ใส่เมื่อวานก็ถือว่าหมานพอได้อยู่ได้กินน้อยเนาะ
แม่นครับผม
จ้ะ แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอฝากผลงานไว้อีกคลิปหนึ่งเด้อจ้า ถ้าชื่นชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งนำเด้อจ้า เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ จากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกการติชม ทุกกำลังแรงใจคือเก่าล่ะจ้า ขอบพระคุณ FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้า ที่คอมเมนต์ดีๆ เข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ครับผม ขอบพระคุณหลายๆ ครับผม
สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กกะฝากผลงานไว้เพียงส่ำนี้ล่ะจ้า เอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้า วันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กกะขอตัวกลับบ้านก่อนเด้อจ้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านครับผม ขอบคุณหลายๆ เด้อครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกการติชม ทุกกำลังแรงใจที่ส่งมาให้ บ่ว่าสิอยู่ต่างประเทศหรือในประเทศ สปป. คือเก่าล่ะครับผม ขอบพระคุณหลายๆ ครับผม กลับบ้านพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม
บ๊ายบายค่ะ